โอ้น่าละมาจะโดนเนาะเข้ามาจะโดนละพอดีแล้วจะโดนเอาลงแหละ
อุตส่าห์อื่นได้โดนเหรอ
อืม มีเป็นหยัง
ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงส้มตำเข้าไปด้วย
ของ ของมีเอิ้นทางโทรศัพท์เนาะ
เป็นเลี้ยงส้มตำ
อื่นใส่โมหนึ่งวันนี้ยังบ่ยินอยู่
อืม
เอาเค็มยังเจ้า
รถคลิปยังมีเสียดาย
เบอร์เก้า เบอร์เก้าซ้ำนี่ อันนี้
โอ้ยบ่เอาบ่เอามันไง
เอาละทำน้ำระว่างเลย
อันนี้เบอร์เจ็ด
โอ้ยเข็มเก่าแต่ว่าเดินเส้นงาม
มันเจ็ดเหรอ
เจ็ดเก้าสิบเอ็ด
เห็นบ่เราเฮ็ดนี่
เข็มเก่าแต่ว่ามันเดินเส้นเส้นงามไหม
เบอร์หก มันเบอร์หก
มันเอียงบ่ได้เด้
เบอร์หกมันมีอยู่ใสมัน อาร์ เอส อยู่ใสล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง เข็มเป็นสิบนี่สามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ดสิบแปด
มามามา
เก้าเหรอ
เดี๋ยวลง
เข็มเก้า
หรือจะเฮ็ดแบบเข็มพิเศษเข็มพาว
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นรถข้าวเดียว
สร้าง
เอาเข็มเก้า
ตำตอนเฮาคูดนะมันจะเจือนลงมันเจือนลงให้
เอามาแรกๆเอาเข็มคาคาวารี่กันแน่คาวารี่
มันขี้ดินอ่อน
อย่างเข้ามาลงเข้ามาเลยดูนี่นะ
คุณแล้ว
เราต้อง
มึงไม่ได้ไปยอคุณหมด
ยอดตีนเสาคุณแล้วแล้ว
ก็จังหวะ
โอ
คุณลงถึง
ทหาร้มา
ยเจอแล้ว
ก็จังหวะ
อาร์ เอส สิบสาม
เอาทอเอาทออันนี้ลงกับ
บ่แม่นทหารขี่ม้า
ขยมขยมลงก็จะน่าจะลงหลายหลายอยู่
อืม
คืองาน
นะ
นี่เอคือค่อยเอตอนนี้เอาถอลงไปนี่แล้วก็หักกระคุด
ไม่หรอก
มัน
เขายังบ่อาบน้ำ
ตามเหลี่ยมมันน่ะ
อืม
เออ มันก็
พูดตามเยี่ยมไป
เออหรือลงเฟซบุ๊กคนไหมน่ะเฟซเก่าพี่น่ะ
อืม เออ มันฮอดน้ำเลยมัน
มาเดี๋ยวลงให้มา จะเอา
เก้า
หอดดินเก่าหอยในหน้าเลย
เอาเก้ากับเจ็ดเนาะ
อืม
อืม
พอดี
เฟซเก่าหรือเฟซใหม่หรือเฟซอะไรไม่เข้าใจ
เฟซบุ๊กนะ
เบิดหลายเลยวะ
โอ้ยไปขุดคิวละห้าบาทยังหนักกว่านี้
อืม
มามาแล้วเข็ม ปอกเอาอยู่ปอกนะ
มันก็หนักกว่านี้แล้ว
กันสั้นอยู่บ่
อันไหน
กันสั้นกันสั้น
คิวนึงกะ
อืม
สูงเม็ดกว้าง
เอา
ก็เอาเอาเป็นชุดได้แล้วเนาะ
เม็ดเด้ นั่นลงอีกแล้ว
อืม
มันขายแยกไง
แล้วจะน้อยมันเจอลงอีหัน
ทุกคนตีนเนี่ย
อ้าว
เอาลงเลื่อน
เอามันไม่ได้ขายเป็นชุดบ่
เลื่อนลงขุดก่อน
เอาพอลงกันไหม
ขุดอีก
ฮะ
พอลงกัน หัวมันจะต่ำกับหุ่นเด้
เอาลงก็ลง
มันจะลำบากคุดตรงนี้ลงไปอีก
เนี่ยยังไปขุดเอาวางเอ้ย
ทีนี้ก็ได้ขุดบ่
อืม
เอาลงโอ้โอ้โอ้
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาลงมึงกัน
ต้องกินเหล้าไว้ไลฟ์นี้ดอก
นี่ดอก
เก้าอัน
อืม ยังไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวบางทีกัน
อืม
ไว้จักบาทเลย
รหัสผ่านอะไร
หืม
สามพันสี่
รหัสผ่าน
โอ้มีแต่ขี้ตุ่มทั้งหมด
เดี๋ยวมันมีรหัสอะไรก็
เออที่ตกไป
แต่ว่าเฟซตรงนี้แหละ
ไปสมัครเฟซให้
อืม ทำเองทำแบบมั่วๆไปเลย
ได้เคยบอก
ได้ซื้อเลย
โอ้ทำไม่ได้
นวดหน่อยนวดหน่อย นวดด้วย เออทำให้หน่อยสิ เร็วๆหน่อยสิคะ
เอานี่ไง อันนี้มันเป็นแบบเข็มเลย
โอ้อันนี้ก็พอดูดออกอยู่เลย
โอ้ต้องหาดูหลายๆร้าน
เนี่ยแบบเข็ม
ดูดให้มันเข้าไหม
มันเข็มเลี่ยมอยู่แล้วเข็มเก้านะเอาเข็มเก้านะ
เดี๋ยวมันเข้า เออเอาละเข้าไหม
ทำแบบอะไร
ได้
เอามาเอามา
เลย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 
เฮาเฮามา ไป เอาบัญชีสองสองนะครับ สองสองนั่นแหละบัญชีนั้น เออมันมีหลายอันมีมีเป็นสิบสิบหนึ่งของผม
มา
มา
มาแม่หัวเอออยู่หันบ่ใส่ได้เสื้อนะ มันที่เข้ากล้อง
โอ้โหเข่าละ
เดี๋ยวมังกรหยอกมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนั้นมังกรกระโดดออก
ยิงไปก่อนวะ
โอ้ยมันระบ่แตกบ่
จมมาบ่เมื่อกี้นี่
เออ เขาเช็คกับกิ้งรอดวะนี่แหละเนาะ
อืม เอาหลอดไต่งั้นได้มา
บ้าเมื่อกี้ลุงวางจะเอาไปใส่มาเขาใส่รถเช่นโยกได้บางอย่างน่ะ
นะ
เขาใส่รถเช่นได้โยก
เอา เอาไว้นี่ค่อยมายกเลยนี่
บอจะฟ้าเลย
โอ้ยยกพี่ยกพี่
เอาเข้ามารด
บ้าถึงมือเจ้าเลยน่ะ
ค่อยบ่เข้าดอกค่อยแก้เสื้ออยู่
หนึ่งสองอึด
ฉันมีก็แห้งอยู่ดอก
ฉันนี่ก็พลาดลงเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงใส่ถุงมือก่อน
เขียนมาโลด
โอ้ยเว้าน้ำคุณ
มีเชือกเสือกมัดหามเอา
บ่พุท
บ่ออกเหงื่อบ่ออก
ต้องลงไปอยู่พุ่นมือ
เสือกมัดขาแล้วก็ไม่สอดหามเอานี่
นะเดี๋ยวค่อยมาลง
บ่ยากให้มันลงผู้เดียว
เดี๋ยวค่อยลง
เบอร์โทรเลยศูนย์หกห้าแปด
เจ้าสิลงเพจยัง
เอาก็ลง
สองเจ็ด
โอ้เวลามันลงเด้มันจะบ่ตึงแตกเลย
มารับไหม
ศูนย์หกห้า
เออ
ไอ้ดำ
ก็ลงมารับ
มาเร็ว
ตัวใส่กางเกงขาสั้นนะ
อย่ามาไปใส่เสื้อไปใส่เสื้อ
เร็วๆมาถอดเสื้อมาแล้วนะ
ผู้ดอกผู้ดอกกล้อง
ผมว่าขอใช้อัพสคริปต์ถอดเสื้อลงของงานเนี่ย
ถ่ายมาโดนแล้วละมามาเอาออกเดี๋ยวนี้บอก
ค่อย ค่อยลบมาเลยน่ะ
มันบอกเป็นอย่าง
แม่นบ่
เราไม่ใช่ผู้หญิงเราเป็นผู้ชาย
แม่น
จริงบ่
เอาเจ้าบ่เห็นบอกเขาถอดเสื้อกันเต็มอยู่ผู้ชายนะ
เออเขาถอดเสื้อ
โอ้ยเห็นอยู่
ห้ามถอดห้ามถอด
ไม่หมายถึงผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงนะเขาไม่ให้แก้นมให้เบิ่ง
โอ้ยเจ้าจะว่า
คุณลงกูไปข้างล่างเหมือนเจ้าน่ะ
หือ
มันหลักโกนค่อยเพราะ
มา
แม่นบ่
มันโยกมาพุ่นละ
อืม อ้าว
เอาไว้ยกทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาเบิ่งเบิ่ง
วาง
พอชาวบ้านผู้เดียวก็ได้
เดี๋ยวได้
ทีละนิด
โอ้บ่ไหวบ่ถนัดแตก
เออมันหลักพลาน
ลื่น อ้าว หัวโปรตีนใครหัวโปรตีน อ้าว
เอาค่อยๆเสียนไป
เสียนมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสิลง
เสียนมาเลย เสียนมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
ไป
ฟังนี่ฟังนี่มันจะตกเลย
เดี๋ยวจะพาเฝ้า
เออบ่เป็นอย่างครับมันลงฮอดแล้วบ่มีปัญหา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอายก
มือเด้
ยกก่อนเอายกก่อน
โตเพนเอาตีนไว้อย่างนั้นเลย
เอาเดี๋ยวค่อยๆวางลงก่อน
จับไป
เอาปล่อยเลย
ค่อยๆวางลงอย่าเหยียบตีนค่อยแม่โอ้
เออเออให้มันข้ามก่อน
เออ
เออบัดนี้เอาซิงเอาบัดนี้เอาตีนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอาตีนมาตัวเข่า
อย่าพาใจเย็นใจเย็น
เออ
ตัวเข่ากลางพุ่น
เออเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยมึงเข่าบ่ได้จะหมุนไปทั้งคนก่อน
หมดแล้วเขาต้องหึนทีเดียว
นั่นตัวเข่าหัน
เจ้าขึ้นก่อน
หมุนไปทั้ง
เจ้า
บ่
คน
ขึ้นเลย
เอา
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
เอาวาง
เอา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 มา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไปหมุนไป
เดี๋ยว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 
มาหน้าเข้าเลยนะ
เข้ากลางก่อน
เห็นมันทำคอเลย
ไม่เป็นยังบ่ได้เมียเลย
บอกมีเหตุผล
เอออย่ามันดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บอกมีเหตุผลนั่นนี่
มา
มาเดี๋ยวนะ
เอา
นั่นดิมันละไปยากเลยเอาซินใช้ละเซียนใช้ละบัดนี้
เอา
เย้
เอาเรื่องสองอึ๊บนี่
เอา
เอาทางนี้หมุนมาพี่
เอาเอาไปเอาไปทางนั้น
หมุนหมุนไหมเดี๋ยวยกไหม
พูนหมุนไปแล้วพูน
หมุนหมุนมาพี่
เออเอาหมุนไปอีก
แปดเก้าหนึ่งเลยนะ
ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์หก
เดิน
ทางพี่ทางพี่
ห้า
เออไปอีก
ไปทางพุ่น
พี่พี่พี่
แปดเก้าหนึ่ง
เก้าหก
ทางนั้นก็ยังอ้าเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีว่ะอีกนิดนึงขึ้นนิดนึง
อันนี้แปดเก้าเจ็ดอันนี้แปดเก้าหก
พอดี
ขึ้นนิดนึง
ศูนย์หก
ขึ้นไปใส่
ขึ้นนิดนึงเป๊ะเลย
เอาเอารถ
ขึ้นนิดนึงเป๊ะ
ขึ้นไปใส่
เออ
อืม เอาขึ้นมาเราสิมาตรวจมัน
โอ้ยพอดีแล้ว
มันเอียง
เอาดินลงได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยเอารถ
สะลงเลย
เออเอาเหีบเอาลง
โอ้ยยังไม่กินเลยหิวจังเลยเนี่ย
พอดี
ไม่ดำมา
ลงเลยบาทนี่
อืมนี่ละสะลงดินน่ะ
โอ้โหโอ้ยบ่ยากข่อยลงบ่พอหานาทีดอก
ไปขับรถไถมาป่ะเนี่ย
อืม
เอาขอไปเอารถไถมาเลย
โอ้
เอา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 
โอ้ดินเขาเป็นหยังบ่ละบัดเนี่ย
มันเอามันสเปสปาเขา เออ แน่นเป็นแน่น
เป่าผมเป่าผม
เก่งจังเลยช่างดำเก่งจังเลย
เดี๋ยวจะมาเบิ้ง
อืม แน่นเป็นแน่น
ว้ายทำไมเก่งจุง
อืม
โอ้ตายแล้ว
นี่มองนี่พังลงพังลง
ไม่เสาะผ่านลงจบกันนะ
เขาบ่ได้ให้เอาดันเขาให้เอาคูด
สั่งในวิธีใดก็ได้ตัวมีหนึ่งร้อยแปดวิธี
อ๋อเอาโลดโลด
ไปอาจจะใช้วิธีหนึ่งร้อยเก้าก็ได้เนี่ย
เออ เออนั่นเฮ็ดคือผู้มืดนั่น
โอ้ย จะมาแต่งนะ
กันลงมา ฮะฮะ
อืม
ก็ได้เงินได้เนี่ยผมบอกเลย
มันได้หน่อย
เอาเราประหยัดพลังงาน
เอาเอาเรื่องอะไรจะเอาโลด
เอาเดี๋ยวเต้ เดี๋ยวเต้ทำไม
โอ้
โอ้ย
เอาเอาแนวแล้วๆลงซะก่อน
อืม
มันจะได้เหยียบแนวแห้งๆเลย
ไว้อย่าลงคุณแม่เลย
เอาลงหูมันนี่เลย
เอาลงจะเอาขึ้นมา
เออ ลงหูมันนี่เลย
มันจะได้เฮ็ดดู
มันจังสิมีคลิปแลน
อืม
อื่นก็เฮ็ดไหม
อืม
ทางไงบ่มากกับทางเด้อ บ่ได้แก้